ในสภาพอากาศที่หนาวติดลบต่ำถึง 17 องศา คนรัสเซียมาถอดเสื้อผ้าทำอะไรอยู่ริมแม่น้ำนะครับเนี่ย เขาไม่กลัวหนาวเลยไงนะ
สวัสดีครับผมชนะนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนแม่น้ำที่กลายเป็นน้ำแข็งตรงชายแดนจีนรัสเซียนะครับ อากาศตอนนี้ก็หนาวมากนะฮะ แม่น้ำสายนี้นะครับในช่วงตอนเดือนพฤศจิกายนนี้นะฮะยังไม่กลายเป็นน้ำแข็งทั้งผืนนะครับผมทุกท่านก็จะเห็นกระแสน้ำนะครับที่ยังคงไหลไปตามทางของแม่น้ำนะฮะ แล้วก็จะมีน้ำแข็งมีหิมะอยู่ข้างบนนั้นนะครับไหลเรื่อยๆนะฮะ และพอถึงช่วงที่ค่อยๆเข้าถึงเดือนธันวาคมนะครับแม่น้ำก็จะค่อยๆแคบลงแคบลงแคบลงแล้วเข้ากลายเป็นน้ำแข็งทั้งผืนนะฮะแล้วรถระหว่างจีนกับรัสเซียก็จะวิ่งไปมาบนแม่น้ำสายนี้ได้นะครับ อันนี้คือแผ่นน้ำแข็งหนาบนแม่น้ำเฮยหลงนะครับ ซึ่งเกิดจากการแข็งตัวของน้ำในช่วงฤดูหนาวนะครับ เนี่ยน้ำในแม่น้ำ ขนาดผมเอาหินปาลงไปบนแผ่นน้ำแข็งนี่นะฮะ บนแม่น้ำนะฮะก็ยังไม่แตกเลยนะครับ เพราะมันหนามากนะฮะ ตรงพื้นนะฮะทุกท่านจะเห็นว่าพื้นน้ำแข็งตรงนี้นะครับ มันจะไม่เรียบทั้งหมดนะฮะนั่นก็เพราะมันจะมีส่วนที่เกิดจากคลื่นของน้ำบนแม่น้ำนี้นะครับ ตอนที่กำลังแข็งตัวนะฮะ อย่างน้ำแข็งตรงนี้นะครับ ดูน่าอันตรายมากเลยนะครับ ถ้าแบบเดินไม่ระวังนะฮะแล้วก็ลื่นล้มทับน้ำแข็งตรงนี้นะฮะอาจจะเสียบมายังตัวเราเลยก็ได้นะฮะ ทุกท่านจะเห็นแผ่นน้ำแข็งที่ แยกตัวออกจากกันนะครับ ตรงนี้นะฮะ เป็นสี่แยกเลย ขนาดมือผมยังสามารถ ใส่ลงไปตรงบริเวณที่แผ่นน้ำแข็งมันแยกตัวออกจากกันได้นะฮะ นี่นะฮะทั้งหมดนี่เป็นเส้นแยกของแผ่นน้ำแข็งนะครับ ยาวมากเลยนะฮะ โอ้ เมื่อกี้เดินไม่ระวังนะครับ อยู่ดีๆแผ่นน้ำแข็งก็มีเสียงดังกึกดังมากนะฮะ น่าจะด้านล่างเป็นน้ำอยู่นะฮะ ยังไม่แข็งทั้งหมดนะครับ ยังไม่หนามากนะฮะ เดี๋ยวผมเดินถอยออกมาดีกว่า เพราะว่าผมว่ามันอันตรายมากเลยนะครับ ธงสามสีที่โบกสะบัดอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำนี้ก็คือธงของประเทศรัสเซียนะครับ
โดยจากจุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ สามารถมองเห็นสภาพบ้านเมืองของประเทศที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนี้ได้นะฮะ เมืองนี้ก็คือเมืองบาโกเชนของรัสเซียนะครับผม เราก็จะเห็นอาคารตึกรามบ้านช่องต่างๆนะครับ ที่ก็ดูแปลกตาดี ซึ่งผมก็พยายามที่จะมองหาคนรัสเซียที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ พยายามซูมเข้าไปเพื่อที่จะทราบว่าเขาแต่งตัวกันยังไง เขาใช้ชีวิตความเป็นอยู่กันยังไงนะฮะ แต่คงเพราะว่าอากาศตอนนี้นะฮะมันหนาวมากนะครับ จึงไม่เห็นคนรัสเซียออกมาเดินเล่นกันริมแม่น้ำกันเลย
ผมเริ่มเห็นคนรัสเซียเดินอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับ แต่มันไกลมากนะฮะ กล้องผมนี่ซูมไปไม่ถึงนะฮะ
โอ้ผมเห็นคนรัสเซียสองคนอยู่ตรงนั้นนะครับ เขากำลังเข้าไปในห้องเล็กๆที่อยู่ตรงนั้น ไม่รู้ว่าเข้าไปทำอะไรเหมือนกันนะฮะ ออกมาแล้วฮะ เหมือนเขากำลังจะลงไปว่ายน้ำในแม่น้ำนะครับ เพราะว่ามีคนหนึ่งนะครับ ไม่ใส่อะไรเลยนอกจากกางเกงว่ายน้ำ น้ำเย็นขนาดนี้ อากาศติดลบมากขนาดนี้ โอ้โห จิตใจทำด้วยอะไรลงไปว่ายน้ำในแม่น้ำนี้
จากจุดนี้ชมประเทศรัสเซียนั้นสุดยอดไปเลยครับ หนาวมากโอ้ยกลับบ้านกันดีกว่าครับ